สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาสรุปนะคะ ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ ของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แปดห้า นะคะ หลุดตารางกำลังวันเข้านะคะ แปดห้า เก้าหก นะคะ เก้าหก แอดมินก็เจาะไม่เข้าหลุดนะคะ เก้า มา ส่วนล่างนะคะ สองเก้า แอดมินก็เจาะไม่เข้านะคะ เก้าแปด ให้เข้านะคะ ตัวเด่น ตัวเน้นตัวชอบให้นะคะ หนึ่งห้า ให้เด่นหนึ่ง เจาะไม่เข้านะคะ หนึ่งห้า หนึ่งหก ก็หลุดนะคะ เด่นหนึ่ง เจาะหนึ่งไม่เข้า ศูนย์ห้า หลุด ตารางกำลังวันเข้านะคะ เก้าศูนย์ห้า แตกสามตัวนะคะ ศูนย์สามหก นะคะ สามหก ก็หลุด สรุปแล้วเข้าหนึ่งน้อยนะคะ ตัวเลขน้อยมาก โอกาสเข้ายากนะคะ โอกาสหลุดก็ง่ายนะคะ โอเคนะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้าสำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี เก้า สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ เด่นไปที่ สี่ นะคะ เด่นสี่กับเด่นเจ็ดนะ เด่นสี่ก็จะเป็น สี่ เก้า เจ็ดก็จะเป็น เจ็ด หนึ่ง แล้วก็จะเป็น ห้า เจ็ด นะคะ อย่าลืมนะคะ สี่ หก ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะเป็น สาม เจ็ด สอง หนึ่ง หก สี่ สอง สาม นะคะ อย่าลืมเก้าสี่นะ กันเบิ้ลนะคะก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะก็จะเป็นชุดเด่นหมดเลยนะคะ ชุดกันเนาะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า